ตำรวจนครบาลแถลงการจับกุมกระบวนการค้ากัญชากว่า สี่ร้อย กิโลกรัม ย่านวังทองหลางกรุงเทพมหานคร พลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยจากการสืบสวนขยายผลจับกุมยาเสพติดรายใหญ่เขตกรุงเทพมหานครทราบว่ามีกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนไทยทางภาคอีสานนำเข้ามายังพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยใช้รถยนต์จำนวนหลายคันขับมาเป็นขบวนลำเลียงยาเสพติดข่าวระบุอีกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลแปดทำการสืบสวนติดตามพฤติกรรมเรื่อยมา ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาสืบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาสี่รายลักลอบลำเลียงยาเสพติดใช้รถยนต์จำนวนสี่คันมีทั้งรถนำขบวนรถปิดท้ายขบวนขนลำเลียงจากทางอีสานเข้ายังกรุงเทพมหานครและพากันขับเข้ามาที่บริเวณภายในลานจอดรถตลาดซอยสหการประมูลถนนประชาอุทิศย่านวังทองหลางกรุงเทพมหานครติดต่อส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าจากนั้นจึงมีลูกค้าจำนวนหนึ่งรายขับรถยนต์มารับยาเสพติดที่ลำเลียงมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าทำการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาที่ลำเลียงยาเสพติดพร้อมลูกค้าที่มารับขณะขนส่งและส่งมอบยาเสพติดให้กันทำการตรวจค้นก็เป็นกัญชาจำนวนสี่ร้อยกิโลกรัมจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพบอกลักลอบขนยาเสพติดจริงผ่านทางจังหวัดนครพนมเข้าสู่กรุงเทพโดยได้ค่าจ้างเที่ยวละ หนึ่งแสน บาทขณะนี้ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่กองบังคับการตำรวจนครบาลแปดเตรียมขยายผลถึงขบวนการตัวใหญ่ที่เกี่ยวข้องต่อไป
กองบังคับการสืบสวนและกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดโดยกองกำกับการสืบสวนนครบาลแปด นะครับซึ่งการจับกุมครั้งนี้เป็นการจับกุมที่สืบเนื่องจากการขยายผล ซึ่ง ครั้งก่อนที่บก.สืบสวนและบก.กองกับสืบสวนนครบาลแปดได้ทำการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ นะครับอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นการขยายผลส่วนรายละเอียดนะครับผมขออนุญาตให้ทาง ผู้กำกับสืบสวนนครบาลแปดนะครับ ผู้กำกับสมเป็นผู้ ชี้แจงในราย
เคสนี้จับกัญชา สี่ร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็ เราได้จากการขยายผลจากเคสที่ เราจับทุ่งมหาเมฆที่ยึดยาได้ล้านเก้าหมื่นเม็ดนะครับ ก็ ทราบกระบวนการว่ากลุ่มพวกนี้เป็นคนส่งส่งยาให้ จากนั้นเราก็ทำการสืบสวนหาทีมงานของเขาทั้งหมด จน ทราบว่าทีมงานในการ ขนยาแล้วสเกลหน้าทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนหลายคนเราก็พิสูจน์ทราบตัวบุคคลและรถ จากนั้นเนี่ยเมื่อวันวันเสาร์เนี่ย จากการสืบสวนเนี่ยเราทราบว่ากลุ่มพวกนี้ขึ้นไปทางอีสานนะครับ เราก็ ติดตามขึ้นไปดูพฤติกรรมนะครับ ก็จน ทราบว่าน่าจะมีการขนของลงมานะครับเราก็ ขยายแล้วตามลงมาเรื่อยๆอยากเพราะที่ที่เราตามลงมาเราต้องการทราบถึงคน รับของนะครับ จนมีทั้งสเกลหน้าคือรถตู้และรถฮอนด้าซิตี้เนี่ยเป็นรถขนของแล้วมีรถปิดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นทั้งหมดสี่คันนะครับก็เข้ามาที่ส่งของที่ซอยสหการบำรุงแถวสถานทูตลาวนะครับจากนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้า ก็นำรถมิตซูบิชิมารับจากนั้นวอศูนย์ของผู้ ผู้บัญชาก็ให้ทำการจับกุมแล้วก็ ทีมงานก็เข้าทำการจับกุมได้ทั้งหมดทั้ง ทีมที่ขนของลงมาและก็ทีม ที่มารับของก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคน พร้อมรถยนต์ห้าคันและก็ จากการตรวจค้นก็เป็นกัญชาสี่ร้อยโลนะครับซึ่งกัญชานี่น่าจะมาจากทาง ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มา จำหน่ายภายในพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพครับขอบคุณ
ซึ่งจอดอยู่ทางด้านหลังผู้สื่อข่าวเป็นรถที่เป็นกระบวนการในการ เป็นรถนำหน้าสเกลหน้าหรือรถปิดท้ายนะครับรถขนแล้วก็รถของคนที่มารับของจากกรุงเทพมหานครไปจำหน่ายต่อ นะครับ ก็ค่อนข้างจะครบขั้นตอนกระบวนการ นะครับ